พร้อมหรือยัง บังคับระบุคนขับก่อนทำประกันรถยนต์ เริ่มกลางปี 2568 นี้ คปภ.ร่วมมือกับสมาคมประกันวินาศภัยไทย ปรับเกณฑ์การทำประกันรถยนต์ในปี 2568 เป็นการบังคับให้คนที่ต้องการทำประกันรถยนต์ ต้องกำหนดว่าให้จะขับรถคันนี้ สามารถระบุคนขับได้ตั้งแต่ 1-5 คน ระบุเพื่อนำไปแลกส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่ดี ลดสูงสุด 40% ถ้าให้คนอื่นที่ไม่ได้ระบุชื่อมาขับแล้วชน จะเสียเงินก่อนเคลม โดยเริ่มใช้มาก่อนแล้วกับประกันรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2567 ส่วนในปี 2568 นี้ จะเริ่มใช้กับรถยนต์ป้ายแดงในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 และในวันที่ 1 มกราคม 2569 จะเริ่มใช้กับรถยนต์ ทุกคันที่จะทำประกันรถยนต์ ไม่รวมรถเช่า รถรับจ้าง หรือ TAXI ข้อดีคือ ขับดีจะได้ส่วนลดเพิ่มเยอะมาก ทั้งพฤติกรรมการขับขี่ดี ลด 40% และส่วนลดประวัติดี ลด 40% รวมทั้งหมด ลดเบี้ยประกันจาก 20,000 บาท กลายเป็น 7,200 บาทเท่านั้น ข้อควรระวัง กำหนดคนขับให้ดี ไม่สามารถให้ใครมาขับรถเรามั่วๆได้ เพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุ จะเสียเงินเพิ่มราวๆ 6,000 บาท ไม่ค่อยคุ้ม